แสนดีที่หนึ่ง ParkBoGumให้เสื้อคลุมลิซ่า Taehyung พี่ชายคนกลางยืนรอ สุภาพบุรุษอย่างแท้จริง สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาส่องความน่ารักอบอุ่นสุภาพบุรุษนะคะ ของนักแสดงหนุ่ม ParkBoGum Taehyung และลิซ่าค่ะ ที่ทั้ง 3 คนนะคะได้มาร่วมงานที่ปารีส 2023 Menswear Collection โดย Celine ค่ะ สาวลิซ่ามาในฐานะ Global Ambassador ส่วนคิม Taehyung และ ParkBoGum ค่ะมาในฐานะแขกรับเชิญ แน่นอนว่าวงการเคป๊อปตัวท็อปมาเจอกันนะคะ ต้องสั่นสะเทือนมากแน่นอนทั้ง 3 คนในงานวันนั้นนะคะ ก็คือสวยหล่อ fierce เท่เก๋นะคะ ดูดีมีระดับแฟชั่นสุดๆแฟนๆที่ปารีสก็คือมารอเจอเยอะมากๆค่ะ ในขณะที่พวกเขานั้นถูกจับตามองโดยนิตยสารแฟชั่นมากมายตลอดทั้งงาน สวยหล่อสะกดออร่าพุ่งกระจายค่ะ โดดเด่นทุกก้าวเดินสุดยอดมากๆ ในระหว่างที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่ารักนะคะ ได้นั่งเครื่องบินลำเดียวกันมีโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักดูแล้วก็อบอุ่นหัวใจ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแฟนคลับเห็นแบบนี้แล้วค่ะ ก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆ ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ตลอดทั้งงานเลย เรื่องนี้นะคะก็อบอุ่นหัวใจมากเช่นกันค่ะ ที่พี่ใหญ่ParkBoGumนะคะ ให้เสื้อสูทลิซ่าใส่ที่ afterparty นะคะ ในส่วนของลุคพี่ใหญ่ที่งาน Celine Paris Fashion Week นะคะ พี่ParkBoGumนะคะ ก็ได้ใส่เสื้อคอเต่าสีดำชุดสูทสีดำแบบเรียบง่ายค่ะ พร้อมกับสร้อยคอแบบเดียวกันกับ Taehyung ลิซ่าก็ใส่ชุดเดิมค่ะ ทรงผมทรงเดิมไปที่ afterparty แฟนๆก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจค่ะ พี่ชายแสนดีที่หนึ่งพี่โบกอมนะคะ น่าจะให้เสื้อแจ็คเก็ตลิซ่าค่ะ ที่ใส่อยู่ด้านนอก เอาไปให้ลิซ่าใส่นะคะ ซึ่งอาจจะกลัวน้องลิซ่าหนาวนะคะ ในตอนกลางคืนก็เป็นได้สุภาพบุรุษมากๆค่ะในภาพหลังงานปาร์ตี้ในภาพนี้ค่ะลิซ่าได้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตของพี่โบกอมจริงๆ ที่จะช่วยให้ลิซ่านั้นนะคะทำให้ร่างกายอบอุ่นได้แน่นอน ตลอดทั้งงานนะคะ ชาวเน็ตก็ไม่สามารถหยุดพูดเกี่ยวกับพี่ParkBoGumและลิซ่าได้ ซึ่งก็เป็นปฏิสัมพันธ์ที่น่ารักน่ารักนะคะ อบอุ่นหัวใจที่สุด และไม่ใช่แค่พี่โบกอมเท่านั้นค่ะหนุ่ม Taehyung ก็ยังมีปฏิสัมพันธ์ที่น่ารักเช่นเดียวกัน ตามภาพเลยนะคะหนุ่ม Taehyung ได้ยืนอยู่ด้านหน้าร้านค่ะแล้วเจ้าตัวก็ได้หยุดเดินนะคะและได้ยืนพูดคุยกับแฟนคลับที่มารอยืนถ่ายรูปขอลายเซ็นอยู่ด้านนอกอาคารค่ะ จากนั้นลิซ่าก็ได้เดินมาพอดีนะคะ พอลิซ่าเดินมาถึงค่ะ Taehyung ก็หันหน้าไปหาน้องนะคะ แล้วก็พากันเดินค่ะ เตรียมตัวที่จะขึ้นรถลิซ่านะคะ ก็เดินไปเซ็นลายเซ็นให้กับแฟนคลับที่ยืนรอแป๊บหนึ่ง ซึ่งสาวลิซ่าค่ะ ก็ได้ถือเสื้อแจ็คเก็ตของพี่โบกอมที่ตนเองนั้นได้ใส่อีกด้วยแล้วพี่โบกอมนะคะ ก็ได้ใส่เสื้อคอเต่าสีดำก็แสดงว่าเป็นเสื้อของพี่โบกอมจริงๆค่ะกับ afterparty ของ Celine ลิซ่าในฐานะ GBA Taehyung และพี่ParkBoGum ค่ะในฐานะแขกรับเชิญ น่ารักน่าเอ็นดูไม่ไหวค่ะ แสนดีที่หนึ่งสุภาพบุรุษอย่างแท้จริงประวัติศาสตร์มากๆ ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ